สปอตไลท์โซล่าเซลล์ LED มากถึง 360 ดวงครับผม ตัวนี้เป็นแสงสีขาว Daylight และมีฟังก์ชันของไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม ไฟตรงกลางเป็นไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นไฟฉุกเฉิน กดปุ่มสีแดงๆด้านบนนะครับ กดปิดกดเปิดได้นะครับผม สายหลังแผงยาวตั้ง 5 เมตรเลย ติดตั้งภายในได้สบายๆนะครับ ภายนอกก็ได้ ตากฝนตากลมตากหมอกตากแดดได้เลยนะครับผม รับประกันให้ 1 ปี ส่งฟรีเก็บปลายทาง แบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์เลย รุ่นนี้เห็นไหม แสงสีขาว Daylight สว่างกว้างๆครับพี่ สว่างเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งความสูง 3 เมตร ส่องสว่างจากบนลงล่างมาคุมพื้นที่ได้มากถึง 100 ตารางเมตร ใครอยากได้ไฟสปอตไลท์แสงสีขาวจัดจ้าน ด้วยความสว่างแบบนี้ แบตเตอรี่ 10,000 สนใจกดคลิกที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลยครับผม